ก่อนรับฟังธรรมะ ขอเชิญทุกท่านร่วมกดติดตาม กดถูกใจ และแสดงความคิดเห็น สาธุ ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้เรียบเรียงเนื้อหา หากมีส่วนใดไม่ถูกต้องตามหลักธรรม ผู้จัดทำขอน้อมรับด้วยความเคารพ และยินดีต่อการสนทนาแลกเปลี่ยนภาษาธรรมอย่างสุภาพเสมอ สาธุ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในวันที่พระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เริ่มเปล่งประกายขึ้นในโลกเป็นครั้งแรกนั้น มีใครบ้างที่ได้อยู่ในเหตุการณ์สำคัญนั้น ใครคือกลุ่มบุคคลแรกที่ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันแรก และได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นกลุ่มแรกในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของท่านเหล่านั้นเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะขอนำพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ดินแดนชมพูทวีปเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน เพื่อทำความรู้จักกับหนึ่งในบุคคลสำคัญยิ่งกลุ่มนั้น ท่านคือ พระวัปปเถระ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ ผู้เป็นทั้งประจักษ์พยานในการบำเพ็ญทุกรกิริยา เป็นผู้ฟังปฐมเทศนา และเป็นพระอรหันต์กลุ่มแรกของโลก เรื่องราวของท่านไม่ได้เป็นเพียงบันทึกทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเต็มไปด้วยแง่คิดและคติธรรมอันลึกซึ้งเกี่ยวกับศรัทธา ความเข้าใจผิด การกลับมาสู่หนทางที่ถูกต้อง และความเพียรพยายามจนบรรลุถึงเป้าหมายอันสูงสุด เราจะมาร่วมเดินทางบนเส้นทางชีวิตของท่าน เพื่อค้นหาความสงบและแสงสว่างแห่งปัญญาไปพร้อมๆกันครับ
กำเนิดในตระกูลพราหมณ์และคำพยากรณ์แห่งบิดา เรื่องราวของพระวัปปเถระเริ่มต้นขึ้นณกรุงกบิลพัส ท่านถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล บิดาของท่านมีนามว่าวัปปะพราหมณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในพราหมณ์หนึ่งร้อยแปดท่านที่ได้รับเชิญให้เขาไปทำนายพระลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อครั้งประสูติ ในวันนั้นหลังจากที่ได้ตรวจดูพระลักษณะของพระราชกุมารอย่างถี่ถ้วนแล้ว พราหมณ์ส่วนใหญ่ต่างทำนายเป็นสองทางว่า หากเจ้าชายทรงครองเพศฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกผนวดจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก แต่มีเพียงโกณฑัญญพราหมณ์ผู้เป็นหนุ่มน้อยที่สุดในกลุ่ม ที่ทำนายเพียงทางเดียวอย่างแน่วแน่ว่า เจ้าชายสิทธัตถะจะเสด็จออกผนวดและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน วัปปะพราหมณ์ บิดาของท่านก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เชื่อมั่นในการทำนายนั้นเช่นกัน ท่านมีความเลื่อมใสและเฝ้ารอวันนั้นด้วยใจจดจ่อ ก่อนที่ท่านจะสิ้นอายุไข ท่านได้เรียกวัปปะมานพผู้เป็นบุตรชายเข้ามาสั่งเสียไว้เป็นครั้งสุดท้ายว่า ลูกพ่อ วันใดที่เจ้าได้ข่าวว่า เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวด ขอเจ้าจงสละเรือนออกบวชตามพระองค์เถิด เพราะหนทางที่พระองค์จะทรงค้นพบนั้น คือหนทางแห่งความหลุดพ้นอย่างแท้จริง คำสั่งเสียนี้เอง คือจุดเริ่มต้นที่ผูกพันชีวิตของวัปปะมานพไว้กับการเดินทางของพระบรมโพธิสัตว์
การออกบวชติดตามพระมหาบุรุษ กาลเวลาล่วงเลยไป ข่าวการเสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์ของเจ้าชายสิทธัตถะได้แพร่สะพัดไปทั่วทุกสารทิศ เมื่อโกณฑัญญพราหมณ์ทราบข่าว ท่านจึงเดินทางไปยังบ้านของเหล่าพราหมณ์ที่เคยร่วมทำนายพระลักษณะด้วยกัน เพื่อชักชวนบุตรชายของพราหมณ์เหล่านั้นให้ออกบวชตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับบิดาของตน วัปปะมานพเมื่อได้รับการชักชวนจากโกณฑัญญพราหมณ์ ท่านระลึกถึงคำสั่งเสียของบิดาได้เป็นอย่างดี โดยจิตใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและความมุ่งมั่น ท่านจึงตัดสินใจสละชีวิตทางโลกอันสุขสบาย พร้อมกับมานพอีกสามท่าน คือภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ รวมเป็นคณะบุคคลห้าท่านที่มุ่งหน้าติดตามพระมหาบุรุษ ภาพของชายหนุ่มทั้งห้าที่ละทิ้งบ้านเรือน มุ่งสู่ป่ากว้างเพื่ออุปถัมภ์ดูแลบุคคลที่พวกเขามองว่าเป็นความหวังสูงสุดนั้น ช่างเป็นภาพที่น่าศรัทธาอย่างยิ่ง พวกท่านไม่ได้บวชเพื่อตนเองเป็นที่ตั้งในเบื้องแรก แต่บวชด้วยความเชื่อมั่นว่า เมื่อใดที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุธรรมแล้ว พระองค์จะทรงแสดงธรรมนั้นแก่พวกเราอย่างแน่นอน นี่คือศรัทธาที่นำไปสู่การรับใช้อันยาวนานถึงหกปีเต็ม
หกปีแห่งการอุปถากณอุรุเวลาเสนานิคม คณะปัญจวัคคีย์ ซึ่งมีพระวัปปะเป็นหนึ่งในนั้น ได้ติดตามรับใช้พระมหาบุรุษอย่างใกล้ชิด ณ ป่าอุรุเวลาเสนานิคม พวกท่านคอยดูแล ปัดกวาดเสนาสนะ ตักน้ำ จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความหวังว่าพระองค์จะค้นพบโมกขธรรมในเร็ววัน ณ ที่แห่งนี้เอง พระวัปปะและสหายได้เป็นประจักษ์พยานในการบำเพ็ญทุกรกิริยา อันเป็นที่สุดแห่งการทรมานตนที่มนุษย์ธรรมดาไม่อาจกระทำได้ ท่านได้เห็นพระมหาบุรุษ ทรงกดพระทนด้วยพระทน กดพระตาลุด้วยพระชิวหา จนพระสโทไหลออกจากพระกัจฉะ รักแร้ ท่านได้เห็นพระองค์ทรงผ่อนลมหายใจเข้าออกอย่างแผ่วเบา จนเกิดเสียงดังอู้ทางช่องหู และได้เห็นการอดพระกยาหารอย่างยิ่งยวด จนพระวรกายซูบผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก พระฉวีวรรณคล้ำหมองไปสิ้น ตลอดระยะเวลาหกปีอันยาวนานนั้น ปัญจวัคคีย์รวมถึงพระวัปปะ ต่างเฝ้าดูแลด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานกัน ระหว่างความห่วงใย ความทึ่งในความเพียร และความหวังอันเต็มเปี่ยม พวกท่านเชื่อว่า นี่คือหนทางที่ถูกต้อง นี่คือที่สุดแห่งการปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น และพวกท่านกำลังจะได้รับผลแห่งการรอคอยในไม่ช้า
จุดเปลี่ยนแห่งศรัทธาและความเข้าใจผิด หลังจากทรงบำเพ็ญทุกรกิริยามาอย่างยาวนานถึงหกปี พระมหาบุรุษทรงตระหนักด้วยพระปัญญาอันยิ่งใหญ่ว่า การทรมานร่างกายให้ลำบากถึงเพียงนี้มิใช่หนทางแห่งการตรัสรู้เลย เป็นเพียงการกระทำที่ตึงเกินไป ไม่ต่างจากสายพิณที่ขึงไว้จนตึงแน่น ย่อมไม่สามารถบรรเลงเพลงอันไพเราะได้ พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยที่จะละเลิกการปฏิบัตินั้น และหันกลับมาเสวยพระกยาหารตามปกติ เพื่อฟื้นฟูพระวรกายให้มีกำลังสำหรับการบำเพ็ญเพียรทางจิตต่อไป การตัดสินพระทัยครั้งนี้เอง ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญสำหรับปัญจวัคคีย์ในสายตาของพระวัปปะและสหายทั้งสี่ การที่พระมหาบุรุษกลับมาเสวยภัตตาหารนั้น คือการคลายความเพียร คือการโหนกลับไปสู่ความเป็นผู้มักมาก พวกท่านรู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรง ศรัทธาที่เคยมีมาตลอดหกปี ได้สั่นคลอนลง บัดนี้ พระสมณโคดมได้กลายเป็นผู้มักมากเสียแล้ว พระองค์คงไม่มีทางบรรลุธรรมอันวิเศษใดๆได้อีกต่อไป พวกเราจะอยู่เฝ้ารอท่านไปเพื่อประโยชน์อันใดเล่า ความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อยนี้ ได้บดบังปัญญาของพวกท่านจนหมดสิ้น
การจากลาสู่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจและความสิ้นหวังในตัวพระมหาบุรุษ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านำโดยโกณฑัญญะ และมีพระวัปปะรวมอยู่ในนั้น ได้ตัดสินใจที่จะละทิ้งพระองค์ไป พวกท่านไม่ได้กล่าวคำอำลาใดๆ มีเพียงความเงียบงัน และความรู้สึกที่ว่างเปล่า ก่อนจะพากันออกเดินทางจากอุรุเวลาเสนานิคม มุ่งหน้าไปยังป่าอิสิปตละมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของพวกท่านในขณะนั้นดูนะครับ ตลอด หก ปีที่ผ่านมา ทุกการกระทำทุกความหวังของพวกท่าน ผูกติดอยู่กับพระมหาบุรุษเพียงพระองค์เดียว แต่วันนี้ทุกอย่างกลับพังทลายลงในพริบตา พวกท่านคงรู้สึกเหมือนผู้เดินทางไกลที่หลงทางอยู่กลางทะเลทราย เมื่อไปถึงที่หมาย ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พวกท่านได้ตั้งมั่นที่จะบำเพ็ญเพียรในรูปแบบของตนเองต่อไป ด้วยความเชื่อว่าหนทางที่พวกตนยึดถือนั้นถูกต้องแล้ว โดยหารู้ไม่ว่า การตัดสินใจละทิ้งพระมหาบุรุษในวันนั้น ทำให้พวกท่านเกือบจะพลาดโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตไป
การหวนกลับมาพบกันอีกครั้ง ฝ่ายพระมหาบุรุษ หลังจากที่ปัญจวัคคีย์จากไปแล้ว พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตด้วยหนทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา และในคืนวันเพ็ญเดือนหก พระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ หลังจากทรงพิจารณาธรรมอยู่เจ็ดสัปดาห์ พระพุทธองค์ทรงดำริว่า บุคคลกลุ่มแรกที่สมควรจะได้รับฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงค้นพบนี้ ก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเอง เพราะพวกท่านมีธุลีในดวงตาน้อย มีปัญญามากพอที่จะเข้าใจธรรมอันลึกซึ้งนี้ได้ พระองค์จึงเสด็จพุทธดำเนินไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อปัญจวัคคีย์เห็นพระพุทธองค์เสด็จมาแต่ไกล โดยความเข้าใจผิดที่ยังฝังแน่น พวกท่านจึงนัดแนะกันว่าจะไม่ลุกขึ้นต้อนรับ จะไม่แสดงความเคารพ แต่เมื่อพระพุทธองค์เสด็จเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ด้วยพุทธานุภาพอันสง่างาม พระชวีวันที่ผ่องใส และพระอิริยาบถอันสงบนิ่ง กลับทำให้พวกท่านลืมข้อตกลงนั้นจนหมดสิ้น ต่างคนต่างลุกขึ้นต้อนรับพระองค์ด้วยความเคารพอย่างที่เคยทำมาโดยไม่รู้ตัว นี่คืออานุภาพแห่งธรรมที่แผ่ออกมาจากผู้ที่ตรัสรู้แล้วอย่างแท้จริง
กงล้อแห่งธรรมได้เริ่มหมุน ณ ที่แห่งนั้นเองในวันเพ็ญเดือนแปด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดง ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร หรือปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงหนทางที่สุดโต่งสองสายที่บรรพชิตไม่ควรข้องเกี่ยว คือการหมกมุ่นในกาม กามสุขัลลิกานุโยค และการทรมานตนให้ลำบาก อัตตกิลมัฏฐานุโยค จากนั้นทรงประกาศหนทางสายกลาง คืออริยมรรคมีองค์แปด และทรงแสดงอริยสัจสี่ประการ อันได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐที่นำไปสู่ความดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ขณะที่พระธรรมเทศนากำลังดำเนินไปนั้น บรรยากาศในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน คงจะเต็มไปด้วยความสงบนิ่ง และกระแสแห่งปัญญาที่สว่างไสว เมื่อจบพระธรรมเทศนา ท่านโกณฑัญญะได้เกิด ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นองค์แรกในพระพุทธศาสนา ส่วนท่านวัปปะและสหายอีกสามท่านนั้น ในขณะนั้นยังไม่ได้บรรลุธรรม แต่จิตใจของพวกท่านได้รับฟังในสิ่งที่ถูกต้องและยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นครั้งแรกแล้ว ความเข้าใจผิดที่มีมาได้มลายหายไปสิ้น เหลือเพียงความเลื่อมใสอันบริสุทธิ์
การบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แม้ท่านวัปปะจะยังไม่ได้บรรลุธรรมในวันแรก แต่ท่านก็ไม่ได้ละความเพียร พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่กับปัญจวัคคีย์และทรงแสดงธรรมโปรดพวกท่านในทุกๆวัน ในวันที่สอง พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดท่านวัปปะและท่านภัททิยะ จนทั้งสองท่านได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบัน และได้รับการอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา นับเป็นพระภิกษุรุ่นแรกในพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นไม่นานเมื่อมีพระภิกษุครบทั้งห้ารูปแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนากัณฑ์ที่สอง คืออนัตตลักขณสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยความไม่ใช่ตัวตนของขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เมื่อจบพระธรรมเทศนากันนี้ จิตของภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารวมถึงท่านพระวัปปะ ก็ได้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยสิ้นเชิง บรรลุเป็นพระอรหันต์โดยพร้อมเพรียงกันในวันนั้นเอง โลกจึงได้มีพระอรหันต์เกิดขึ้นพร้อมกันถึงห้ารูป รวมพระบรมศาสดาเป็นหกรูป เป็นการกำเนิดขึ้นของพระรัตนตรัย คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ครบสมบูรณ์เป็นครั้งแรกอย่างแท้จริง ท่านพระวัปปะเถระจึงได้กลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญชุดแรกในการประกาศพระศาสนาให้แผ่ขยายไปนับแต่นั้น
คติธรรมจากชีวิตพระวัปปเถระ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของพระวัปปเถระตั้งแต่ต้นจนจบนั้น ให้บทเรียนและคติธรรมอันล้ำค่าแก่ชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่ง ประการแรก คือศรัทธาที่ต้องประกอบด้วยปัญญา ในช่วงแรก ท่านมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า แต่เมื่อขาดการพิจารณาด้วยปัญญา จึงเกิดความเข้าใจผิด ตัดสินการกระทำของพระมหาบุรุษจากเพียงเปลือกนอก ทำให้ท่านต้องพลาดโอกาสไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง นี่สอนให้เรารู้ว่า การมองสิ่งใดหรือตัดสินใคร อย่ามองเพียงการกระทำภายนอก แต่จงพิจารณาถึงเหตุผลและความเป็นจริงให้ถ่องแท้
ประการที่สอง คือคุณค่าของการยอมรับผิดและกลับตัว แม้ท่านจะเคยละทิ้งพระพุทธองค์ไป แต่เมื่อได้พบกันอีกครั้ง ท่านก็พร้อมที่จะเปิดใจรับฟังธรรมะ จนในที่สุดก็ได้พบกับสัจธรรมความจริง นี่คือแบบอย่างของผู้ที่กล้ายอมรับว่าตนเองเคยผิดพลาด และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่บนหนทางที่ถูกต้องเสมอ และประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ความเพียรที่ไม่สิ้นสุด จากมานพผู้ติดตาม สู่ผู้ปฏิบัติที่หลงทาง กลับมาเป็นภิกษุผู้รับฟัง และก้าวสู่ความเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ชีวิตของพระวัปปเถระ คือข้อพิสูจน์ว่า ไม่ว่าเราจะเคยล้มเหลว หรือเดินทางผิดพลาดไปบ้าง แต่หากเรามีความเพียรพยายามที่แน่วแน่ ไม่ท้อถอย และมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว วันหนึ่ง เราย่อมสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางอันประเสริฐได้อย่างแน่นอน ขอให้เรื่องราวของพระวัปปเถระในวันนี้ เป็นดั่งแสงเทียนที่ส่องนำทางใจ ให้ทุกท่านได้พบกับความสงบสุข และปัญญาในการดำเนินชีวิตสืบไปนะครับ ขอกราบอนุโมทนา สวัสดีครับ